เบอร์เก้าโช้ครถตู้ครับผมยกแมงโต๊ะเลย <laughs> เบอร์เก้าโอ้ยอ่ะดูโช้ค เอส ไนน์ นะครับผม โช้ค เอส ไนน์ ครับ รถตู้คอมพิวเตอร์ครับผมสเต็ปแดกครับอ่ะดูเบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งครับผม นี่เบอร์หนึ่งก็จะประมาณนี้ครับผมแต่เราเน้นขาลงนะครับผม เบอร์หนึ่งครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเบอร์ห้าครับผม เน้นว่าเอาไว้ใช้งานเกี่ยวกับการแข่งขันนะครับผม พวกนี้ครับ อืมขาลงกับเบอร์หนึ่งครับผม อืมดูเบอร์ห้าครับผมอืมตึงไปอะ ไปครับผม อืมเบอร์ห้าอ่ะดูเบอร์เก้าครับดูเบอร์เก้าเบอร์เก้าเป็นไงวะ เบอร์เก้าครับผม อือหือขาลงครับผมอยู่แน่นอนครับ อืมเบอร์เก้าครับผมไม่ต้องห่วงครับผมโอ้ยโต๊ะลอยทั้งตัวครับผมโอ้ยโต๊ะลอยทั้งตัวโอ้โห เบอร์เก้าครับโอ้โห